ครับ เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนครับผม พวกเรากลุ่ม ABC ครับผม ขอแนะนำตัวนะครับ ผมนายอัจฉริยะจามรัตน์ครับผม
ผมนายชนะวินบุญไทยสงฆ์ครับ
ผมนำชาติชนะชัยครับ
ครับผม พวกเราได้ทำรายงานเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับผม เครื่องดนตรีไทยแบ่งได้หัวข้อใหญ่ๆสองข้อดังนี้ครับผม
หนึ่งแยกตามลักษณะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง คือเครื่องสายครับ เช่น ขิม ซอ ครับ จะเข้อะไรอย่างเงี้ยครับ หนึ่งจุดสอง เครื่องเป่าครับ ก็จะมีปี่ มีขลุ่ย หนึ่งจุดสาม ก็จะมีเครื่องปี่พาทย์นะครับ ก็มีระนาดของใหญ่ของเล็กนะครับ ครับ
หัวข้อที่สองนะครับ แยกตามประเภทการเล่น สองจุดหนึ่ง เครื่องดีด เช่น จะเข้กระจับปี สองจุดสอง เครื่องสี เช่น ซอดู ซออู้ ซอด้วง สองจุดสาม เครื่องตี เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้มนะครับ สองจุดสาม เครื่องเป่า เช่น ขลุ่ย ปี่นอก ปี่ในครับ
ครับผม เพื่อใช้ในการศึกษาต่อไปครับผมผมจะศึกษาเรื่องนี้ครับจำเป็นต้องศึกษาครับผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ